ต้อมเก้า
รีวิว
รีวิว วันนี้ประชุมเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรกินที่ห้องกัน วัน
ส้มตำ
นี้เรามีเช
เมี่ยงหมู
ฟน้ำหวานกับเชฟอันอันไปด้วย
เราจะทำ
เปล่าหนูเป็นแค่ผู้ช่วยเชฟ
กินทันทีขี้ทันควัน
อร่อยให้6สกปรกให้10
ประเด็นก็คือ
บอกเลยว่าอร่อยมากวันนี้
วันนี้เราเอางบที่ไหนมาซื้อส้มตำ
มีทั้งงบของผู้จัดการแล้วก็ผู้จัดการสาขาด้วย
งบมาจากใครคะ
เป็น
พี่ปุ๊กแล้วก็พี่ยู
เราได้งบ top sales นะคะวันนี้
Top sales ค่ะ
ใช่
สุดยอดค่ะ
ฉายา
มงลงมงลง
ตั้งมงตั้งมง
มงลงมงลงค่ะมงลง
โอ้ยเกี่ยวผมกูบางหมดเลย
ฉายา top sales ขนตางอนนะเว้ย
แต่ตอนเนี้ย
หวานตั้งให้
จ้าที่จอดรถยังไงก่อน
ไหนตลาดมันอยู่ไหนข้างหน้านี้ใช่ปะ
มันจะมีที่จอดรถอยู่ซอยข้างๆอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่มันมีซอยเลี้ยวเข้าไปข้างๆ
ตอนแรกคิดว่าหรือว่าต้องไปจอดฝั่งนู้นแล้วเดินข้ามมาวะ
โอ้
โอ
โห
โอ้
พี่
พี่คิดไงวะ
หนูไม่ลงทุนเดินหรอกนะ
เมือมาแค่สะพานลอยเองจอดรถบิ๊กซี
เหนื่อยนะ
พวกคนอ้วน
เหนื่อยนะพี่
พวกคนอ้วน
พี่อย่าบูบี้หนู
อย่าบูบี
พี่ บูบี้หนูแล้วไอ้อ้วน
อุ้ย
โอ้โห
ลอยมาแม่ผอมตายแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาเรียกหนูไอ้อ้วนแล้วนะ
หนูก็เรียกเขาว่าพี่ผอมสิ
เรียกเขาสิว่าเบาหวิว
โอ้โหว่าไซนัสหลุดแล้วตอนนี้อ๋อเดี๋ยวเขียวว่าทางเข้าใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละตรงทางเข้าอย่าไปออกทางนั้นล่ะเขาเขียนว่าเข้า
ชอบออกทางเข้าอยู่ด้วย
เออ
อุ้ยทำไมคนนั้นเขายืนตรงอ่ะในร้านหมอ
ไหน
ขอรถชาติต่อ
เขาสะดุ้งเลยอ่ะเมื่อกี้ยืนตรงแบบนี้เลยอ่ะ
มันไม่ใช่8 โมงเช้าแล้วลูกตอนนี้มันเที่ยงแล้ว
ติดเดอร์เข้าบ่ได้
เนี่ยแหละมาติดรถเมล์
มันติดรถสองแถวกับรถเมล์ รอมันแป๊บหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมันก็กระเยิบแล้ว
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
เลิศ
เส้นเนี้ยเป็นอัมพาตรถติดเพราะตรงนี้เลย
มีผงมีผักขายเหรอ
โอ้ย
โอ้เขามีที่จอดรถเยอะเนาะ
ตลาดที่นี่
อุ้ยพี
เออ่
พี่
มันจะมีผักขายไหมเนี่ย
มันจะมีผักขายไหม
ต้องเดินดูก่อนนะตลาดนี้ไม่น่าจะมีผักสดเพราะว่าผักน่าจะไม่สดแล้ว
อุ้ย
ตอนไม่
มีผักขาย
มึงกูไปไม่ได้แล้ว
พี่ มีผักขาย
กูกลับไม่ได้แล้ว
นี่จอดนี้จอดตรงเบนนี่เนี่ยม้วนกลับไปเนี่ยมีร้านขายผัก
อ๋อ
มึงกูจะม้วนยังไงกูม้วนไม่ได้ไปถนนสองเลนกูม้วนไม่ได้
ม้วน
นี่จอดหน้าเบนนี่จอดหน้าเบน
ถอยหลังออกไปได้ไหมอ่ะคือหมายถึงแบบเอาถอยหลังปื๊ด
พวกเหี้ย กูจะทำยังไง
กลับรถอะกลับรถอะ
อุ้ยมันมีผักขายมีร้านขายผักด้วย เมื่อกี้ตอนขับเข้าไปเราก็ไม่ได้มองไง
พวกเหี้ยโอ้โห
มองแต่ตรงนู้นไง
กว้างอยู่กว้างอยู่เดี๋ยวหนูดูหลังให้มีเอก
เอ อ
นิดนึง
อ่ะได้อีกได้อีก
เขามีกล้องหลังเธอ
เอาได้อีกได้อีก
เขามีกล้องหลัง
อ๋อรอก่อนนะคะมีเอกเนี่ยเปิดอยู่
อ่ะไปแล้วพวกมึงก็ไม่บอกตั้งแต่แรกต้องให้กูวนไปวนมา
มองไม่เห็นเนี่ยตอนขับเข้าไป
เอาจริงๆควรจอดแล้วเดินมาดูก่อน
ไม่ตอนแรกอะมาถึงนี่ถึงมองตอนอยู่ตรงนั้นไม่ได้มอง
เออ เออ
ไปค่ะไม่เป็นไรค่ะกูวนได้แล้วค่ะ